หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องหลังคหบดีบุตร ทิศเบื้องหลังคือภรรยา อันสามีพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ด้วยการยกย่อง สอง ด้วยการไม่ดูหมิ่น สาม ด้วยการไม่ประพฤตินอกใจ สี่ ด้วยการมอบความเป็นใหญ่ในหน้าที่ให้ ห้า ด้วยการให้เครื่องประดับ คหบดีบุตร ทิศเบื้องหลังคือภรรยา อันสามีปฏิบัติต่อโดยฐานะประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์สามีโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง จัดแจงการงานดี สอง สงเคราะห์คนข้างเคียงดี สาม ไม่ประพฤตินอกใจ สี่ ตามรักษาทรัพย์ที่มีอยู่ ห้า ขยันขันแข็งในการงานทั้งปวง เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องหลังนั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้น